วันนี้จะมาเรียนเรื่องการจมการลอย ของวัตถุ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ค่ะหนึ่งคือหนึ่งเอาลูกบอลมีลูกบอล
ลูกบอลลูกบอล
ก้อนหินก้อนหินนี่ค่ะจับสิคะก้อนหินนี่ก็หนักไหมคะปล่อยจับไว้ก่อนก้อนหินค่ะก้อนหิน
ก้อนหิน
ดินน้ำมันนี่ค่ะดินน้ำมันค่ะจับที่หนักไหมคะ
ไม่หนัก
หนักไหมคะหนักหนักที่คะหนักกว่าลูกบอลค่ะ
ไม่หนัก
แล้วมีใบไม้
ลูกบอล
สามสี่อย่างอันนี้คือต้องทดลองดูว่าอันไหนจมอันไหนลอย
อันจุ
น้องอาน้องเมย์ค่อยๆเอาบอลวางไว้ที่ขาว่าลอยไหมคะ หนึ่งลูกลอยไหมคะ
ร้อย
อันนี้สีส้มลอยไหมคะ ลอยอร่อยค่ะแล้ว
ร้อยหมดเลย
ลอยหมดเลยค่ะแล้วลองหินนี่หนักไหมคะหินนี่หนักไหมคะจับที่
หนัก
หนักไหมคะหนักก็ค่อยใส่ที่คะ อ้าวจมไปเลย <laughs> จมไหมคะ
จุ่ม
จมค่ะเป็นวัตถุถ้ามีความหนาแน่นมากจมนะคะเอาดินน้ำมันลองดินน้ำมันดิคะจมไหมคะ โอ้โหจมเลยค่ะจมเปล่าคะ
จุ่ม
จมอันนี้คืออะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้ลองวางใบไม้ใส่ดิคะลอยจมคะ ลอยจมคะลองดูประเดี๋ยวดิคะปล่อยมันปล่อยมันค่ะลอยไหมคะ
ลอย ลอย
ลอยน้องเมย์รู้ไหมว่าฟุตบอลนี่มันข้างในมีอากาศ มีอากาศมันลอยน้ำได้ หินเนี่ยเห็นไหมมีน้ำหนักมากมันรู้ถูกความหนาแน่นมันสูงลูกมันจมน้ำดินน้ำมันก็มีความหนาแน่นค่ะมีความน้ำหนักมากจมน้ำ ใบไม้เนี่ยใบไม้อันนี้คือว่าไงมันมีน้ำหนักเบาลอยน้ำได้ค่ะลอยน้ำถ้านะคะเข้ามันก็ต้องจมน้ำเหมือนกันนะคะเป็นใบไม้สดค่ะจมน้ำเหมือนกันแต่ที่มันลอยน้ำได้คือน้ำไม่ท่วม นี่ถ้าน้ำท่วมแล้วมันจะจมน้ำน้องเมย์เข้าใจไหมว่าบอล ความลอยความจมของวัตถุอะรู้เข้าใจไหมคะ
ใจ
มีอันไหนลอยบ้างคะบอกสิ
ลูกบอล
อันไหนจมบ้างคะ อะไรจมคะใบไม้จมอะไรมั้ง
ใบไม้ และก้อนห
ก้อนหิน
ิน แล้วดินน้ำมัน
ค่ะ บอกคุณครูที่คะ บอกคุณครูหน่อยค่ะว่ามีอะไรลอยบ้าง
แท็บเล็ต
นี่บอกคุณครูก่อนเลยพี่โน้ตทอถ่ายชมครับเลยมีอะไรลอยบ้างคะ
ลูกบอล
ลูกบอลอะไรจมบ้างคะ
แล้วใบไม้
ใบไม้มีอะไรอีก
แล้วก้อนหิน
แล้วอะไรอีกคะ
ดินมัน
น้องเมย์เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ค่ะ น่าได้ส่งความหลายไปคุณครูคุณครูขา
คุณครูขา
น้องเมย์
น้องเมย์
ทดลองแล้วค่ะ
ทดลองแล้ว
การลอยการจม
การลอยการจม
น้องเมย์เข้าใจหรือเปล่าคะ
เข้าใจ
ค่ะสวัสดีคุณครูของสวัสดีค่ะ